สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะพ่อกันอีกแล้วค่ะ
มันมี ที่ไหนมาค่ะ
ป้าข้าวโพดคือเก่า
บอกอย่างนี้ครัว
บอกทุกคน
ไปกันเลย เป็นอะไรหัวสวนล่ะโอ้ยแตงโมมันล้มแล้วแตงโมมันล้มแล้ว
เดี๋ยวมันก็มีหน่วย
มันล้มพุ่มแล้วเออลูกเกิดใหม่ก็มี
ว้ายอย่าเข้าไปนะหัน
อยากเข้าไปนี่ค่ะอธิบายนิดนึง
ว่าว่าเป็น
มันเคยจะงูอะไรอ่ะ
อันนี้ป้าข้าวโพดไอ้ป้าแตงค่ะดิ
เป็นหน่วยไปวะ
เป็นหน่วยยังไงกับอันหัวตะลมพุ่ม
เอาเถอะ
เออ
แม่ค่ะ
ฮะ
แม่แม่หลาพี่เจ๋ง
แม่หลาบูไปเลี้ยงไว้ใช่บุ
หนูนะ
เออ แตงกวาบะฮะแตงกวาซ่าก็แตงโมว่ะ
พูดอะไร ไอ้ กูตายอยู่
เป็นบ่ไงโกเป็นหยังมึงหามึงไงโกเป็นหยัง
เด็ก แม่กูดีอย่าง
อ๋อเธอคือถอนเหรอ
อีหยังมันตายบ่
หนอนกินหมด
เออ
นอนนี่ยัง
ข้าวโพดแห้งแล้วต้น
นอนนี่ยังกินเบิด
อีหยัง
นอนอยู่ใน
หนอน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 
หนัง นอนที่ไหน
หนอนกินเบิดแล้ว
นอนนั่นไปแล้ว
อืม
นี่ของคนนั้น
อันนั้นแม่นปูอีหยังนั่นอ๋อผักกาดหินมาอีก
ไม่ใช่
เออ นี่งามแล้วนี่
ไม่หยังหยัง
อืม
อีหยัง
ไม่ทำหยัง
ผัก
พักพักที่พักพัก
ผัก ผัก
พักที่ขาว
ผักสีขาวผักสีขาว
เจ้าพี่ตัวหนึ่งเอาอีกแล้ว
หยิบออกด้วยเนาะ
อันนี้ยอดอีหยังนี่
แบบนั้นเหรอมึง
ว่าว่าผู้ไหน
หมัวไม่เงี้ยวืม
ผู้ไหน
อื้อข้าวโพด
我ไม่ได้เบ่งผู้เลยเอาว่าพี่
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดงามไว้เนาะ
อืม
เรียนหนึ่งเรียนเรียนนิดหน่อย
พิมพ์
อี้เอาใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาหยัง
อีกึ่ง
อีกมาหยัง
ไปไปหันหันไปทางพี่เพื่อน
อีกมาหยัง
เล็กหน่อย อีเกิ้งมาหยังถามมึง
อีกมาหยัง
มาหยังพี่เกิ้ง
แล้วอยู่บ้านน้องมาพี่
หัว
อู้ของพี่บานคันแร่งแข้งบานคันแร่งแข้งเออประกาศหิงไงเหรอเนาะ
ว่าว่าตก
อัน
นะคะว่าตก
ใส่ดีๆใส่ดีๆ
อันนี้ผัก
ว่าบ้าน
อย่างนะสลัด
สลัด สลัด สลัด
ค่ะ หนาวนะคะอยากกินดอกไม้
ดอกไม้เยอะใส่ลูก
นะคะกินหยังกินหยัง
เก็บหยังแม่ลกพักผมออก
หยัง
พักเป็นหยังคือเอเล่เอเล่แล้วนะ
นะคะหยัง
ยายายา
อยากให้
ยายา
พี่เงยหน้าขึ้นมา
คนสวนหน่อย คนสวนหน่อย
ไปหาเขาเอา
อย่ามาอย่ามาพ่อยังไรเอ้ยอย่าไปพ่อยังไรหดผัก มาพี่
แล้วแตงโม
อืมพ่อยังไรหดแตงโม
นะคะตามหยัง
พากันมีงานเหรอเนาะ
โอ้ยหยัง
อย่าไปนั่นนะ
หยัง
แล้วพี่มาป้าข้าวโพดพี่มาป้าข้าวโพดเร็ว
ป้าโคที่ใจนะคะป้าโคที่ใจ
ก็นี่ดีป้าข้าวโพด
โอ้
นี่ยังกิน
หนอน
หนอน
หนอนกินเยอะแยะหนอนหนอนหนอน
หนอนมันจากการแม่หน่อยเยี่ยม
เอิงปลากับโพดเฮ็ดได้สิ
นะคะหนอน
หนอนกินข้าวโพด
หนอน
นี่หอดหูปูอ่ะที่นี่
ไป
รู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 
หูที่ไหนนะคะหูที่ไหน
รู้นี่ล่ะปื้ออันนั้นเขาลงกลับไปว่าอะไรนะมันแฉะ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 มันแฉะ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 
นะคะหยังอยู่ในหันหยังอยู่ในหัน
ไป
หยังอยู่ในหัน
เฮ้ย
อ้า
คนสวนน้อย คนสวนน้อย
บา ย
น่า
คนสวนน้อย คนสวนน้อย เมื่อมาใส่ดีๆด้วยไปยังไปไปอีกจากนาทีละ
อ่า
บิตานี่คืออะไรอ่ะนี่ค่ะ
ไม่ต้องใส่แล้วลูก
อืม
ไป
หอย
ห้อนเด็กอะห้อนก็ใส่
ห้าคน
ห้อนยัง
ห้า
เอา
คนนะคะมันหนาว
หนาวเหรอ
นะคะมันหนาว
หนาวหนาว
นะคะหนาว
นั่นเป็นดอกเหรอ เจ้าไปแป้งกับนี่ละเจ้าคือบ้านนี่
นะคะหนาว
อัน
ขาเอา
อันนี้มาถึงนอนกินมันมันเนี่ย
เออ
นะคะน้องพี่ดู
ยาแล้วก็บ่ตาย
นะคะน้องพี่ดูนี่
ฉีดยาอิหยัง
อ้าฮะ
หามึง
ฉีดยาค่ะแมลงนี่มันกระแดงนี่มันกระแดงมันแก่แล้วนี่
ไปสีดให้ยังยาขาวแมลง
อืมอืม นี่เห็นบ่อันนี้พระตานเอาหญ้าเอาผักโหมออกผักอันนี้เริ่มขึ้นแล้ว
กูที่ไหน ทำไม
เมื่อกี้มันขึ้นบ่ได้ผักโหมทับมัน
นั่นนั่นนั่นสับตีน
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
มันหีซับตีนอย่าของได้น้องพิมพ์นี่เป็นหยังก็ดื้อแท้
ยายเก่งหลาย โอ้ย
แม่ห้าม
แม่พูดหน่อยๆนึงทับหันอยู่ตายได้เหรอ
ห้าที่หนังรู้หนัง
พักบุ้งเจอ
โลกงาโลกงา
น้องพี่เดี๋ยวรู้กันไหน
น้องพิมพ์ลกบ่ได้ดอกลูกน้องพิมพ์ยังหน่อยอยู่เบิ้งซื่อ
ไอ้น้ำให้ไป
น้องหน่อย
ๆเออ
ไอ้ห้ามหนัง
น้องพิมพ์ยังน้อย เบิ้งซื่อๆ
ไอ้ห้าพามันเป็นหนัง
ฮะ
ห้าพาปากมันเป็นหนัง
ผักมันล่ม
มันบอก
อือ
แม่ฟ้าใจแล้ว
อื้อผักบุ้งกับแกหล่อนว่ะ
พิมพ์เต้นเบิ่งเต้น
ผักบุ้งบ่งาม เออเออเอออย่าทับแม่
อ้าวค่ะ
ผักบุ้งหัวตะถือฝุ่นหัวตะสีขึ้นโอ้ย
อันนี้น้อง
พี่น้องเลยพี่น้องแมว พี่น้องแมว ใบลวก ใบลวกใบลวกตายยังไงมาเลย
สวัสดีค่ะเบิ้ง
สวัสดีค่ะ
อย่าไปเฮ็ดแตงไม่ไงกาบเด้อ
พี่กัดไปเบิ้งทางพี่ยางไปยางไปยางไปทางพุ่นระวังหลุม มาพี่มาพี่ทำไมมาพี่มาพี่พี่มาพี่ นี่คือค้าง
มาทั่ว
ค้างบักทั่วค้างบักแตงไปนะพิมพ์ไปแลนไปแลนจากพญโกมาหาไอไป ไปแลนไปใจดีๆกลับมา
เรียนไปกลับไปกลับไปหาพี่จ้อยไปละ
เอ๊ะเขาพูด
มาสวัสดีค่ะก่อน
ไม่ใช่เขาพูดเป็นยัง
เขาก็ตายแล้ว
เขาพูด
หันมาเบิ่งหันไหนคุณผู้ชมเบิ่ง
พูดได้แล้วค่ะนอนดินอพูดใจนะคะ
นอนกินข้าวโพดตายนะค่ะบอกไหมเบิ้ง
นอนดินอพูดใจแล้วค่ะ
ทำไมถึงกิน
นอนจริงๆ
ไม่ไอถามมีหลาไปยังมันคือกิน นอนไปยังคือกินข้าวโพดมันหิวเขาวจ้ะ
มันอยู่ข่าว
มันหิวข้าวค่ะ
มันอยู่คอโคตรค่ะ นี่ค่ะ
ใครตัดหน้ามาให้คะ เพื่อตัดผมให้ สร้างแหละ
ไม่รับ
สร้างลาบอะสร้างลาบค่ะแคนกลับมาพี่น้ำเด้อ
ปุย
ทาเรียนไหม
เรากินแต่ ต้นป่านี้
ไอายแนะนำให้ไป
นี่เขาตายนี่เขาตาย
มันหนีแลนมันหนีพี่มันหนี
บ๊ายบาย
อย่าลืม อย่าลืม